Yes สวัสดีครับผม สุดปอกกระบอกปืนมากต้องบอกว่าแนวทางที่ให้ไปนะครับเมื่อวานในครอบครัวสุดปอกกระบอกปืนมากแต่ว่าผลงานหน้าช่องหยวนหยวนกันไปนะครับให้ไปสองคู่หอมหวานหนึ่งแล้วก็โดนไปหนึ่งนะครับตัวหอมหวานจะเป็นทางท็อตแนมฮอสเปอร์และตัวโดนจะเป็นทางยูเวนตุสแต่ในครอบครัวนะครับผมสูงหมดไม่สนว่าลูกใครเออสองชุดชุดโครงการสามตามนี้เลยขึ้นมาให้ชุดโครงการสามสายสูงเต็มเวลามาหมดไม่สนว่าตัวไหนและชุดโครงการสี่ลีดสูงแรกสี่คู่หอมหวานสามยกหนึ่งโอ้โห ชุดโครงการสามชุดโครงการสี่มาหมดไม่สนว่าลูกใครนี่คือสูงหมดเลยแหละไม่สนว่าลูกใครจัดให้แจมๆแบบนี้เลยในครอบครัวสุดจัดประหลัดบอกจริงๆเออสุดปอกกระบอกปืนมากเมื่อวานนะครับผลงานคือแจ่มแมวแวววับกันสุดๆเลยแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามกันไปในครอบครัวด้วยนะครับสำหรับใครที่ตามกันไปในครอบครัวแสดงความยินดีด้วยวันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจกันมากเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับคือ โปรแกรมฟุตบอลวันนี้มีความน่าสนใจกันมากนะครับพรีเมียร์ลีกห้าคู่แล้วก็ลีกใหญ่ๆอีกมากมายวันนี้สำหรับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและก็โอ้โหน่าสนใจเยอะแยะนะครับอย่าพลาดกันเลยทีเดียวสำหรับโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเบนซ์เซ็นเตอร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยและที่สำคัญเลยใครไม่อยากพลาดแนวทางดีๆที่เบนซ์จะนำมาเสิร์ฟให้ในแต่ละวันนะครับสามารถ add ไลน์มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์ได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นี่คือกลุ่มครอบครัวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความน่าสนใจนี่คือกลุ่มครอบครัวที่ดีที่สุดในประเทศไทยและนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นโนหนึ่งในการนำบอลสดที่ดีที่สุดไปที่ใต้คอมเมนต์หรือ add ไลน์มาตามที่เบนซ์ขึ้นให้เลยนะครับที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับรับรองความหวานเจี๊ยบรับรองความสุดปอกกระบอกปืนที่เบนซ์จะนำมาเสิร์ฟให้เมื่อวานชุดโครงการสามชุดโครงการสี่สูงหมดไม่สนว่าลูกใครมาตามนัดแบบว่าโอ้ยตื่นเช้ามายิ้มรับความสดอายิ้มรับความสดใส จิบกาแฟ ดูโปรแกรมบอลนะครับว่าวันนี้มีที่ไหนกัน โปรแกรมฟุตบอลยังไงบ้างโคตรมีความสุขเมื่อวานนี่คือจัดหนักจัดเต็มมากใครไม่อยากพลาดก็ตามกันเข้ามาได้เลยไม่รอช้าวันนี้จัดมาให้แจมแจมกันก่อนในหน้าช่องสองคู่พรีเมียร์ลีกที่รู้ใจ สองคู่แนวทางทัศนฟุตบอลที่น่าเชียร์วันนี้นะครับไปที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับจะเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในฤดูกาลก่อนนะครับที่เจอกันแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะทั้งไปทั้งกลับต้องยอมรับว่า head to head ที่เจอกันแมนซิตี้ขี่ยับยับรวมไปถึงผลงานของทั้งสองทีมแล้วแมนซิตี้ดูดีกว่าเยอะนะครับในการที่แมนซิตี้เล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับห้า อ่ายี่สิบ นัดหลังสุดต้องย้ำว่า ยี่สิบ นัดหลังสุดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นในเอติฮัดสเตเดียมยังไม่แพ้ใครมาเลยและผลงานของทางนะครับทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซห้านัดหลังสุดนะครับยังไม่ชนะใครมาเลยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้บอร์นมัธนะครับ สองศูนย์ ซึ่งนัดนี้มาเป็นเกมเยือนแล้วรับรองว่าไส้แตกแน่ๆวันนี้นะครับคู่แรกเบนให้เชียร์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ขยี้แหลกเป็นตัวแรกเลยนะครับรอสวยได้เลยสำหรับตัวแรกขยับมาดูคู่ที่สองกันหน่อยวันนี้คู่ที่สองนะครับขอ ปล่อยอ่าขอเปลี่ยนเมืองบ้างอ่า คู่ที่สองขอเปลี่ยนเมืองบ้างขอไปที่กรุงลอนดอนนะครับเชลซีจะเปิดบ้านเจอกับบ๊วยอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้เตะที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับในบ้านของเชลซีนะครับเชลซีตอนนี้นะครับอยู่ลำดับที่สิบสองต้องบอกว่าโอ้โห ฟอร์มขี้เหร่ขี้แตนมากนะครับแถมวันนี้ต้องมาเจอกับบ๊วยนะครับฟอร์มก็ไม่แตกต่างกันเลยก็ว่าได้แต่ว่าอย่าลืมนะครับวันนี้มีข่าวดีกุนซืออย่างโปเชตติโน่นะครับให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่าเอ็นคุนคูที่แฟนบอลเชลซีรอมาเนิ่นนานมีสิทธิ์ที่จะมีรายชื่อนะครับมีส่วนร่วมในเกมวันนี้ด้วยนะครับอ่ะมาดูผลงานของฝั่งเชลซีเจอกับอ่ามาดูผลงานของเชลซีกับเชฟฟิลด์กันหน่อยนะครับถ้ามองจาก head to head ที่เจอกันนะครับเชลซีขี่ยับยับเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในรายบอลลีกหรือในรายการบอลถ้วยนะครับนัดล่าสุดนะครับเชลซีแพ้ให้กับเอเวอร์ตันในการไปเยือน ศูนย์สอง นะครับและนัดก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้มา สองหนึ่ง ต้องบอกว่าสองนัดล่าสุดในการไปเป็นเกมเยือนแพ้ทั้งสองเกมเลยก็ว่าได้นะครับและทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับนัดล่าสุดเพิ่งสร้างเซอร์ไพรส์มาก็ว่าได้คือการเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดมาหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ฟอร์มก่อนหน้านั้นก็นะครับหลุดล่องลอยไปเหมือนกันเพราะว่าก่อนที่จะมาชนะเบรนท์ฟอร์ดก็แพ้รวดมาสามนัดมีแพ้บอร์นมัธ สามหนึ่ง แพ้เบอร์ลี่ ห้า ศูนย์ และแพ้ลิเวอร์พูล สองศูนย์ วันนี้เบนซ์มองว่าในการที่เชลซีได้กลับมาเตะในบ้านแล้วนะครับน่าจะได้เสียงเชียร์ของแฟนบอลเยอะเลยก็ว่าได้เพราะสองนัดล่าสุดที่เชลซีแพ้คือการไปเป็นเกมเยือนทั้งสองนัดเลยนะครับเกมนี้เชลซีได้เล่นในบ้านเบนซ์ขอวัดใจใส่เชลซีไม่ยั้งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะมองแล้วในการเล่นเล่นในบ้านของเชลซีค่อนข้างที่จะดูดีกว่าการเป็นเกมเยือน แล้ววันนี้เจอบ๊วยอย่างเชฟฟิลด์ถึงนัดล่าสุดเชฟฟิลด์จะชนะมาก็ตามจริงแต่ว่าเชฟฟิลด์ชนะในการเป็นเจ้าบ้านคู่ที่สองที่อยากจะให้เชียร์วันนี้เบนซ์ขอมองที่เชลซีเปรมปีอุลานะครับผมสรุปเลยนะครับวันนี้ใส่บอลเจ้าบ้านทั้งสองคู่มองบอลต่อทั้งสองคู่ใส่ให้สุดนะครับแล้วอย่าหยุดกันเลยนะครับใส่ไปอย่าเกรงใจใครวันนี้นะครับทั้งแมนซิตี้และก็สิงห์บลูเชลซีจัดไปอย่าให้เสียครับพี่ๆใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมเหมือนเช่นเคยนะครับแอดไลน์มาได้ที่ แอท บี แซด เก้า หนึ่ง หนึ่ง หรือไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์จะมีช่องทางเข้ากลุ่มครอบครัวฟุตบอล vip Benzcenter อยู่นะครับคลิกที่ลิงก์ไปได้เลยสุดท้ายนี้เหมือนเช่นเคยครับว่าไม่ว่าหมาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดี ครับผม